ตอนนี้เรามา cardio กันแล้วนะครับ มา ยังไง ไหนมันไม่มีนะคะ
โอเค โอเคเดี๋ยววันหลังตั้งให้ช่วงก่อน
มันลุกขึ้นมาสิ เขาบอกว่าริชชี่ออกกำลังกายเหมือนนั่งชมวิวชิลเกิน เขาบอกให้ยูกินน้ำโชว์หน่อย ริชชี่ไม่ชอบดื่มน้ำครับทุกคน ยูเขาบอกให้ยูกินน้ำโชว์หน่อยอะ ยูเขาบอกให้ยูกินน้ำโชว์อะ ยู นึงนะโทษทีนะครับกล้องสั่นนิดนึง อ่ะกินน้ำแล้วนะครับ เก่งมากค่ะกินเยอะแฟนคลับให้กำลังใจในการกินน้ำอยู่นะ อ้าวยูยูยูเลิกปักหมุดตะกร้าชาแล้วเหรอ
ไม่ได้ลงนะ
แล้วมันหายไปไหนอะ
ปากกาแฟมั้ง
อ๋อยังอยู่ยังอยู่ตกใจนึกว่าตะกร้าหาย นี่ครับทุกคนเรากำลัง cardio กัน เราอยากมีขาตั้งกล้องที่มันเป็น stabilizer แล้วติดไว้ที่แขนมากแล้วก็ทำกิจกรรม
ไม่เราก็เอาตั้งไว้ตรงนี้
ฮะ
ตั้งไว้ตรงนี้
ตรงไหนอ๋อเออใช่ เพราะไม่งั้นเราจะ cardio ไม่ได้
เลยไหมเลยขึ้นมาไหม เลยสิเลยขึ้นมาไหมเลย แต่มันไม่เห็นอยู่
เลยนี่แหละ
นี่เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ไม่เห็นคอมเมนต์ไง
อ๋อ งั้นไม่ได้แล้วแหละ
ใช่
ไม่อยู่ก็เอาเปิดกล้องหน้าอยู่ก็วาง
เออ
ปี๊บ โอ้ หล่อแล้ว
ขอดูอะไรเนี่ย ขอดูหกแพ็คริชชี่ได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้ ตอนนี้เราจะ cardio ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับน่าจะเสร็จประมาณ สามทุ่มสามทุ่มเสร็จเราก็จะไปหาข้าวกินกันขอให้แบตของเรายังอยู่นะฮะ มุมนี้ได้ไหม มุมนี้ได้อยู่นะ เดี๋ยวนี้เรา TikTok โดนปิดกั้นเวอร์เนาะ
เศร้าไหมคะ
ฮะ
เศร้าไหมคะ
ไม่เศร้าเราจะสู้ต่อไป ช่วยกันแชร์ไลฟ์ด้วยนะครับเผื่อ TikTok จะเลิกปิดกั้นของเราบ้าง เนาะ ดีไหม เนาะช่วยกันแชร์ไลฟ์นะครับ TikTok จะได้ปิดกั้นเราเอ้ยเลิกปิดกั้นเรา ไม่ใช่ไม่ใช่ปิดกั้น เลิกปิดกั้นเราเนาะ ใช่ครับปิดกั้นคนทำมาหากินปิดกั้นทุกอย่างเลย งงมากช่วยกันแชร์นะ ยูกด
ค่ะ
ยูกดไลฟ์ของยูสิ
ได้
เผื่อคนจะได้เห็นของยูด้วย
ได้ขอ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ทำงาน
เดี๋ยวให้ลิศไลฟ์ด้วยได้ไหมเอ้ยขอข้างหน่อยสิ ให้พี่ลิศกดไลฟ์ด้วยได้ไหม จะได้ จะได้เห็น
เหนียงเขาบ้าง
ฮะ
จะได้เห็นเหนียงเขาบ้าง
ไม่นี่ยังไม่เห็นหรอก ดีไหมเดี๋ยวให้พี่ฤทธิ์ ไลฟ์ของตัวเองด้วย เดี๋ยวพอพี่ฤทธิ์เปิดไลฟ์แล้วก็สลับกันนะ เพราะตอนนี้มุมที่เราเดินอยู่เนี่ย เราพยายามจะตั้งกล้องแล้วแต่ว่า ตั้งได้แต่มันไม่เห็นคอมเมนต์ไง มันก็เลยแบบคิดว่าไม่น่าจะดีเท่าไหร่ แต่เราเห็น TikTok ของพี่ๆที่ทำเป็นแบบ เราสองคนอ่ะ
ค่ะ
ที่เขาตัดตอนเราไลฟ์กันอะไรเงี้ยเออเราเห็นแล้วนะแล้วก็ดีมากเลยคนดูเยอะมากขอบคุณมากเลยนะครับน่ารักดี ดูคนดูเยอะกว่าของเราอีกแต่ดีแล้วครับผม ช่วยกันช่วยกัน มันน่ารักดี
เพราะว่าเราที่ตัดน่ารักมากๆเลย
ใช่เพราะว่าพี่เขามีความ create ไงเขาก็ตัดออกมา
ส่วนเราไม่มี
ให้มันดูน่ารัก ส่วนพวกเราก็ทำคลิปน่ารักเหมือนกันแต่ว่าเราโดนปิดกั้นแค่นั้นเอง ดูนะผมเห็นอยู่นะ มันขึ้นมา feed คนดูต้องเป็นล้านๆเลยนะแต่นี้ก็โดนปิดกั้นอยู่ใช่ไหม ไปทำไลฟ์กิจกรรมอื่นบ้างเอาจริงๆกิจกรรมที่เราทำมีแค่นี้นะครับ ขายชาขายของฟิตเนสกินข้าว อีกนิดนึงก็คือกองถ่าย มีแค่นั้นเลยเราไม่ได้เป็นพวกที่แบบ คือไปไหนไปไหนมาไหนบ่อยเดินห้างนะไลฟ์ในห้างมันก็
ไม่ได้ติด
ไม่ได้ติดแบรนด์นั้นแบรนด์นี่ติดคนอีก หาไปหากิจกรรม ไม่รู้ว่ามีอะไรให้ทำอีกอะ ในโลกใบนี้มีอะไรให้ทำอีกอะ
ไม่งั้นก็ต้องไลฟ์นอนหลับแล้วนะ
<laughs> ในโลกใบนี้มีอะไรให้ทำอีกอะเราก็ทำไปหมดแล้วเนาะ ผมไม่คือที่ไลฟ์เนี่ย มันก็เป็นกิจกรรมของเราหมดเลยทุกคนเป็นกิจกรรมหลัก ขายของกินข้าว เดินห้างเราก็ต้องถือ stabilize ไปมันจะแปลกๆนะคนจะจำเราได้นะ คือคนจำเราได้อยู่แล้วแหละแต่ว่า ถ้าเราเดินห้างเราถือ stabilize เราก็จะแบบติดแบรนด์นั้นแบรนด์นี้คนก็จะงงว่า
ลองทำลองทำแบบนี้ไหม นี่ตรงนี้
อ๋อ
ดีขึ้นมาหน่อยไหม
ก็
ใส่เนียงน้องไปหน่อย
ดี อุ้ยเขาไม่มีเหนียงอุ้ยไฟดูด
โอ้ยไม่มีก็ไม่มี
หยอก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  วันนี้ไปถ่ายอะไรมา spoil ได้ไหม วันนี้ไปถ่ายโปสเตอร์มาครับ ของซีรีส์ สวยไหมสวยไหมเดี๋ยวรอรอเสร็จผมว่าปังแน่นอน
ฟังอะไรคะ
ปังอ่ะปังอ่ะ
ฟังอะไรคะ
ปังคุง
กับใครคะ กระเทียม
ใช่ วันนั้นพี่ พี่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 ไปถ่ายด้วยกันนะพี่ดูอ่ะเขาก็แซวนะ
อ่า ฟังหัวเจมเหรอ
เออ แซวผู้กำกับตลกที่หาย
เหมือนฟังคุณเจม
จริง อยู่ดีเขาพูดขึ้นมาแล้วเหมือนแบบ เออตลก ไปเที่ยวสวนสนุกต่างจังหวัดอะไรกันนี้ก็ได้ ใช่มันก็ต้อง คือเราไปได้หมดนะจริงๆแต่เราต้องมีคนถ่ายให้เราเนาะเดี๋ยวต่อไป
ทำ YouTube แล้วกัน
เออทำ YouTube แล้วก็ไลฟ์บ้างอะไรเงี้ย
เราว่าไลฟ์แบบมันต้องเหมือนมาตามไลฟ์สไตล์เราเพราะว่าเราไม่ได้ว่างขนาดนั้น
ใช่แต่ไลฟ์มันข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเราทำกิจกรรมอะทุกคนเราจะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ สมมติอยู่ดีเราอยากไปแบบสวนสนุกหรือไปขับรถหรือไปเล่นโกคาร์ทอย่างเงี้ย
เราก็ต้องไปทำกิจกรรมไม่อะไรก็ต้องไปถ่าย YouTube ไง
ใช่เราจะไลฟ์ไม่ได้
ใช่
เออ
ไลฟ์มันคือเราต้องอยากคุยกับทุกคนไงเราเลยมาไลฟ์
ใช่นี่คือแค่อยาก interact กับทุกคนใช่
อยากคุยไง
อืมแต่ตอนนี้เราโดนปิดกั้นหนักมาก
ใช่ ก็เสียใจอยู่นะ
เออ เขาถามว่าริชชี่ดู thirteen ละอุ้ยไฟดูด
ใครนะ
ฮะ
ใครนะ ดูอะไรนะ
thirteen Life
ยังไม่ได้รู้อ่ะ
คือเรื่องอะไรหมูป่าเหรอ
ของพี่พี่พลอยเหรอ
ไม่รู้เนี่ยเขาคอมเมนต์มา
ลองถามเขาสิของพี่พลอยเหรอ
มันมีสามเวอร์ชันเลยนะ thirteen Life อ่ะ มันมีหนัง
มันมีก่อนหน้านั้นไงที่ฉายไทยไปแล้ว
มีซีรีส์มีสารคดี
หนังมีสองอันที่ที่พี่ปอยเล่นอ่ะ
เอ่อ
แล้วก็อันเนี้ยของพี่อันนี้มันฉายเมื่อก่อนมันมีแต่เมืองนอกไม่ใช่เหรอสรุปมาไทยแล้วเหรอ
ดิสนีย์พัทป่ะ
ไม่ Prime Video
อ๋อ Prime Video ตอนนี้ดูนี่อยู่ครับ The Sandman สนุกมากไปดูนะครับ Fantasy World ดูเพลินๆ Dream Dream พระเอกคือชื่อ Dream
พระเอกไม่ได้ชื่อดีมพระเอกชื่ออะไรนะชื่อยาวๆก่อนหน้า
ยูรู้ป่ะว่า เขาไปอ่านในนั่นน่ะอ่านเจอในแบบ ใน Facebook อ่ะ
ว่า
ไอ้เรื่องเนี้ยมันมีที่มาที่ไปเหมือนอยู่มันเป็นเหมือนแบบ comic มาก่อนอ่ะแล้วแก๊งมันมีหมดเลยมี Dream มี
มีอีกหลายตัว
Eternity มีนู่นนี่นั่นเจ๋งมากอ่ะ เป็นจักรวาลเลยอยู่มีคอนสแตนตินด้วย ลูซิเฟอร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องไปดู
ลูซิเฟอร์พี่เขาชอบมากพี่เขาดูลูซิเฟอร์แล้ว
อะไรนะ
ลูซิเฟอร์ไงที่เราที่เราเห็นกันอ่ะ คุณลุงที่พูดสำเนียงอังกฤษอ่ะ
เออ ใช่ใช่แต่ว่าเวอร์ชันนี้ก็มีแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูไม่ถึงเดี๋ยวเราต้อง เราต้องไปดู
ก็เป็นแล้วไอ้ Dream นี่มันหนังใหม่หนังเก่าสรุป
Dream เหรอ
Dream เป็นหนังใหม่ไหม
หนังใหม่ หนังใหม่ใช่
ถ้าเดี๋ยวจะมีลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์มาเที่ยวเหรอ
ฮะ
จะมีลูซิเฟอร์มาเที่ยวหาเหรอ
ไม่รู้เห็นเขา spoil กันนะแต่ว่ายังไม่เราก็ไม่อยากไปอ่านเยอะเดี๋ยวเราเจอ
เราไม่ถึง
spoil ไง
เดี๋ยวเราจะไม่สนุก
ใช่ไลฟ์ใน TikTok ใกล้ชิดกว่าใช่ครับ
เราไม่อยาก
ก็เหมือนไลฟ์ใน ไอ จี นะผมว่า
แต่เราชอบ TikTok มากกว่า
Facebook เล่น Facebook ยังไม่ได้เล่นนะครับ
ไอ จี เดี๋ยวเพื่อนมา แถว
แต่ว่าแค่เห็นเพื่อนแชร์มาเฉยเป็นแบบบทความจาก Facebook ก็เลยเข้าไปอ่าน สวัสดีเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นงานถ่ายทอดสดของคุณตื่นเต้นมาก สวัสดีนะครับ อยากเห็นฤทธิ์ทำอะไรอยู่ อุ้ยไฟดูด
อุ้ยอย่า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 ถ่ายเขาอย่าถ่ายเขา
โอ้ยไฟฟ้าสถิต
เป็นอย่าถ่าย
ไม่กล้าจับจอแล้วอะไฟฟ้าสถิตจับให้หน่อยดิ
ไม่ต้องถ่ายมาไม่ต้องถ่ายมาพูดไปเลยแบบนี้พูดไปเลย
ไม่ไฟฟ้าสถิตอะเมื่อกี้ เจ็บเลยอะ
เจ็บอะไร
ไฟฟ้าสถิตอะดูลองดิ จับตรงหน้าจอนี้หน้าจอนี้
ไม่จาม
ดูลองดิ
ไฟรั่ว
ไม่รู้ลองยังจับดิ
แบบนี้ทำไมไฟรั่วแล้วอยู่อยากให้เขาจับอ่ะ
ให้อยู่ทดสอบไง
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยได้ได้ได้ไฟฟ้า
โอเค ปากกาแดกเลยอ่ะ
ฟังให้ดีฟัง
ไม่ไม่ไม่ไฟฟ้าสถิตแล้วไม่สถิตแล้ว นี่ไง
ติดตามน้องๆตลอดเลยขอบคุณมากนะครับใครที่ดูไลฟ์อยู่นะฮะช่วยกันแชร์ไลฟ์ของเราด้วยนะฮะ มือถือไม่ร่วงเหมือนไฟฟ้าสถิต ตกใจมาก เก่งมากครับทุกคน เยี่ยมครับตอนนี้ผมติดการทำอย่างนี้เลยเยี่ยม ก็อยากเล่นซีรีส์แบบไหน <laughs> ตอนนี้เหรอยังไม่มีไม่มีไอเดียเลยอะ อยากเล่นหนังนะ ซีรีส์เล่นไปแล้วอะ
หนังอะไรคะ
หนังไก่ หรือหนังหมา <laughs> ฮะ
หนังไก่หนังหมาอะไร
ไม่รู้ก็อยู่ถามอะ
น้ำตาไหลเลย
หนังไก่บอนชอนนะ พี่ก๊อตคะใส่ลุงเลยกี่คิวจะปิดกล้องครับ เอาจริงตอนนี้มันเหลือน้อยมากนะ ประมาณห้าคิวอะไรเงี้ย ของผมนะของผมนะของคนอื่นผมไม่รู้ ไม่เหมือนกันแต่ของผมมาใช้ไปเยอะมากแล้ว พี่ฤทธิ์พี่ฤทธิ์เดินอยู่ครับอยู่ข้างเนี่ยแต่กล้องมันแพนไปไม่ได้แล้ว มันลำบากครับทุกคนดูหน้าผมไปข้างหลังนะ <laughs> หนังไก่ yeah
ติ๊งตองไม่ไหว
อยากดูสายลุงแล้วผมก็อยากดูนะเอาจริงๆแอบไปดูในห้องตัดมาละ
ต้องรอหลังฝนตกนะคะ
แอบไปดูในห้องตัดมานิดนึงก็ บอก บอก บอกเลยว่า น่าจะดี
จะดี ยัง
ไม่รู้ต้องรอดูทั้งเรื่องนะผมดูมาดูแค่ไม่กี่ซีนเองก็สนุกดี คุยกันยาวดี
พูดไปเรื่อยอะไรก็ไม่รู้
ฮะ สิบสี่กันยาใช่ครับรอรอรอหวังว่าจะออนทันนะ
ขอไม่กินข้าวแล้วได้ไหม
ฮะ
ขอไม่กินข้าวแล้วได้ไหม
ต้องกินนะ
เมื่อกี้ก่อนออกมากินเยอะไม่ไหว
โอ้ย่อยไปหมดแล้วตอนเนี้ย
เยอะมากอยู่กินน้อยไงอยู่กินแค่ไข่เขากินก๋วยเตี๋ยวด้วยอะ
เขากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ พี่กอได้ร้องเพลงประกอบไหมไม่ผมไม่ร้องแต่พี่ออมมาร้อง
พี่กรณ์ร้องไห้อย่างเดียว
พี่กอร้องไห้อย่างเดียวใช่เรื่องเนี้ย
ร้องไห้ไม่หยุดเลย
โอ้โหร้อง ร้องเยอะเยอะที่สุดในชีวิตตั้งแต่เกิดมา
ใครใครอยากเห็นพี่กรณ์ร้องไห้ก็ต้องดูเรื่องนี้
ใช่ใช่เยอะกว่าตอนที่แบบใช้ชีวิตปกติ
ร้อง ร้องไห้ฟูมฟาย
เกิดมายี่สิบเจ็ดปีไม่เคยร้องไห้ขนาดนี้มาก่อนทุกคน
ยูนักแสดงทุกคนไม่มีใครเขาร้องไห้ในชีวิตจริงกันเยอะขนาดนั้น
ไม่มันก็มีบางคนที่เขาแบบเจอมรสุมในชีวิตมา
ไม่ต้องเดินดราม่าเหรอ ยูแต่ร้องไห้ในละครคือร้องตลอดเวลาเลยนะเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็ร้องทุกวันเลยนะ
ไม่แต่หมายถึงสำหรับเขาไง
เขาด้วย
ในชีวิตเขาเกิดมาเขาร้องไห้บ่อยเวลาโดนแม่ตีอะไรเงี้ย
ยู ชีวิตเขาอะถ้าไม่ต้องเล่นละครเขาไม่ร้องเลยนะ
ยูร้อง
เขาไม่ร้องยูทำเขาร้อง
อาไม่ร้อง เขาไม่เคยทำ
อ๋อ ยูทำเขาร้องนี่เอง
พูดไปเรื่อย
<laughs> ก็ยูเปิดเอง
ไม่แต่ยูชอบงองแงไงยูก็เลยร้อง
ไม่จริงเลย <laughs> เห็นไหมยูทำให้คนเข้าใจว่าเขาขี้แงอีกละ เขาเป็นคนไม่เคยร้องเลย
ใช่แต่ว่าในละครมันก็จะร้องเยอะเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นบทไง เสร็จแล้วกินอะไรดีอะ
บอกว่าไม่กิน
เนื้อ
ไม่กิน
ตอนนี้อยากกินอะไรเยอะๆแต่ว่าต้องกินเวย์ก่อนพอกินเวย์เสร็จปุ๊บก็ ไปกินข้าวได้นิดหน่อย
ใช้คำว่ากินข้าวได้นิดหน่อย
สั่งซื้อสินค้าไปแล้วนะครับขอบคุณมากครับรอชมผลงานนะครับขอบคุณมากครับ ริชชี่ร้องเรื่องอะไรเนี่ยริชชี่ก็ร้องทุกเรื่องได้ข่าวตั้งแต่คู่กรรมมาเขาว่ามา
ใช่เขาไปเล่นแต่ดราม่าเขาเคยเล่นแต่ดราม่าเขาไม่เล่นปกติ
บ้านเรามันก็ไม่มีแนวอื่นให้เล่นเนาะมันก็มีแต่ดราม่าแหละ มันสะเทือนใจคนดูดิดราม่าติก
มันเข้าใจง่ายด้วย มัน
ไม่มันสะเทือนใจมัน
เขียนบทได้ง่าย
มันง่ายด้วยแล้วมันสะเทือนใจมันทำให้คนดูแบบ พูดต่อ เอาพอดแบบนี้เปล่า The Sandman อะไรอย่างเงี้ย
ทำไม่ไหวทำไม่ไหวคิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ออก
เทพเจ้า ไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่นดิ ผมเคยไป cast ซิทคอมมานะแต่ว่าไม่ได้ เพราะว่าหล่อเกินไป
โอ้ยอายเขาอย่าพูดอย่างนั้น
ไม่ใช่เขาเล่นไม่ได้มันไม่ใช่ทาง เราไปเล่นซิทคอมเราก็จริงจังไปหน่อยอะไรเงี้ยไม่มีมุกด้วย ก็ดีแล้วแหละที่ไม่ได้เล่นซิทคอม drip ไปเลยตื่นเช้ามานั่งเมื่อเช้ามีเวลาไงก็นั่ง drip ไป drip ไปเสร็จปุ๊บ ตื่นละไปทำงานกลับมาเคลียร์อีกละ เคลียร์เสร็จปุ๊บก็เนี่ยนั่งกินกาแฟที่ฟิตเนสต่อ จะได้นอนไหมในคืนนี้ รีวิวพี่อุ่นหน่อยค่ะตลกในทีวีไหมโอ้โห เรียกว่าเป็นตัว เป็นตัวสร้างสีสัน ถึงแม้ว่าบทจะเครียด
ตีเรียกพี่เขาเป็นตัวไม่ได้
เป็นคนที่คอยสร้างสีสัน เออ ถึงแม้ว่าบทจะเครียดแค่ไหนซีนนั้นจะดราม่าแค่ไหนแต่ถ้ามีพี่เขาในซีน ก็จะเล่นกันไปเรื่อยเปื่อยมาก improvise สุดขั้นสุด ตลกมาก เขาเรียกว่าสร้างความสุขให้ตัวเองกันไง ในระหว่างทางที่รอเซตหรือคนอื่นถ่ายอะไรเงี้ยจะได้ไม่เครียด อุ้ยสามสิบเจ็ดนาทีแล้วอายุ อายุไลฟ์เหรอ
ใช่
ตอนนี้พี่ริทไลฟ์แล้วนะครับไปดูในนั้นได้
ไม่เอาให้ดูพี่ก๊อตนั่นแหละ
ก็สลับกันดูไง
ใช้ฟิลเตอร์แต่งหน้าบอล
พี่หอยก็ตลกมากครับที่สุด
ไว้
พี่หอยพี่ฝนพี่อุ่นเนี่ยสามคนนี้คือพอเข้าซีนด้วยกันแล้วก็คือแบบ โอ้โห ใช้สมาธิเยอะมากครับ
ปิด
กั้นขำนะฮะ
สวัสดี
เข้าบทกับพี่ดูมากไหมโอ้โหอันนี้ต้องรอดูครับกับพี่ดูนี่
ตอนนี้เดินออกกำลังกายอยู่นะคะ
dramatic มาก เป็นแบบซีน อุ้ยไม่ spoil ดีกว่า อยากให้มัน on air แล้วอยากให้ทุกคนได้เห็นจริงๆนะ ว่า มันเป็นยังไง จะว้าวแน่นอน
อ้าวพี่มาจากไลฟ์พี่ก๊อตแล้วเหรอคะทำไมหนีมาล่ะ ทำไมหนีมา
<laughs> คนหายไปหมดแล้วเนี่ย
ว้ายตายแล้ว
ไม่เป็นไร
สวัสดีนะคะทุกคน
ใช่ชอบพี่ดูผู้จาตลกโอ้โหแต่ต้องดูในเรื่องครับสนุกมาก
หนีมาจากไลฟ์พี่ก๊อตแล้ว
ถ้าเข้าเซตด้วยกันนะพี่ดูพี่อุ่นพี่หอย
หนีนี่กับค่ะ
พี่ฝน ต้องใช้สมาธิสูงมากในการ
ได้ยินพี่ก๊อตพูด
ไม่หลุดขำ นะครับ จริง
เขาเจ็ดร้อยแล้วนะ
เออเก่งมาก ไม่เขามันโดนปิดกั้นไงอยู่ดูดิ ใช่ spoil คร่าวๆนะเราจะไม่เล่าเนื้อเรื่องเยอะ
เราดูซีรีส์โรแมนติกเราที่ชอบดูซีรีส์ romantic comedy ไหมชอบชอบมากค่ะแต่ว่าถ้าซีรีส์อ่ะ ก็ชอบ romantic comedy แต่ถ้าหนังอ่ะ
ยิ่ง spoil ยิ่งอยากดูใช่ครับอยากให้ทุกคนได้ดูแล้ว
ชอบหนังรักค่ะแบบหนังรักมาก
อยากดูผู้อาผู้ชายแล้วรอดูนะครับรอดู
ๆหนังแบบ หนังรักเช่น
เดี๋ยวรอดูเลยฮะ ทุกคนน่าจะ
The Notebook
รักเรื่องนี้ได้ไม่ยาก
One Day
ตรงที่เดินนะครับมันแยกมันรวมกันไม่ได้ครับทุกคนมันตั้งกล้องให้ถ่าย
ทีมบอกว่าได้ยินเสียง ปกติริชชี่มีงานไหมคะมีค่ะมีมีขอเรื่องอะไรนะบีบี
รวมกันไม่ได้ The Sandman
The Sandman ค่ะ ใน Netflix เนอะ
Yep
ใช่ค่ะทุกคนใน Netflix ค่ะ มีอะไรนะคะพรุ่งนี้มี read through ค่ะ เป็นอ่านบทค่ะทุกคน อ่านบทร่วมกับนักแสดงทุกคนและผู้กำกับ แล้วก็วิเคราะห์บทกันค่ะ
แมทช์ไม่ได้ครับ แมทช์แล้วเดี๋ยวเสียงมันจะตีกัน
ไม่มีวันน้องม่วงกลับไปเมื่อวังแล้วครับ มีใครในเรื่องอีกบอกไม่ได้อะค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดี๋ยวเขาก็ลงนะคะทุกคน
ไม่แจ้งเตือนใช่ครับ
อีกสอง
เราไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงไม่แจ้งเตือนหรือว่าจะตั้ง
นักแสดง
เดี๋ยวลองเช็คดูก่อน
อีกสองคนนะคะ
ให้มันแจ้งเตือนเนาะ ดีไหม
ใช่ค่ะซีเรียนกับพี่มัชค่ะ พี่มัชจิ๋ว
พีเคไม่ได้ครับเสียงตีกันใช่มันต้องอยู่คนละที่นะ
วางไว้ดิ
ตอนนี้เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแบบฝืนๆนะตอนนี้ เหนื่อยแล้วเหนื่อยอีก
พี่ริชชี่ตัวจริงขาวมาก เคยเจอพี่ริชชี่เหรอคะ โยกหัวแปดทีจะมีคนเข้ามาดูเพิ่มค่ะ พี่เขาหลอกเราแน่เลย
ลองทำสิ
โอเค
เก่งมาก
โอ้ยคนขึ้นจริงด้วยอ่ะ
เหรอ
หายหมดเลย <laughs> เขาเหลือแปดร้อย
ของเขาหายหมดเลยเนี่ยสองร้อย งงมากครับทุกคนทำไมคนดูน้อยมาก เกิดอะไรขึ้นหรอ
วันนี้พี่ริชชี่งอนพี่ก๊อตหรือยัง
ยังยังยัง
วันนี้ยังค่ะ เพราะว่า วันนี้พี่ก๊อตไปทำงานมา
ไม่อยู่
พี่ก๊อตไม่อยู่ อยู่คนเดียว
photoshoot วันนี้ photoshoot วันนี้ไปถ่ายโปสเตอร์ Finding the Rainbow นะครับผมรอติดตามว่าจะแบบเป็นยังไงนะ
เล่า react ตอนพี่ก๊อตได้ของขวัญ
บอกเลยว่า
จาก
ดี
น้องหน่อย
โคตรโคตร
พี่ก๊อตเหรอคะ พี่ก๊อตก็จะจะทำหน้าแบบอมฟัน เป็นแบบ ไม่ให้ฟันออกมา แล้วก็จะแบบว่าหุยนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ว่าไงพี่ก๊อตขี้เขิน <laughs> เหมือนในรูปนั้นนะคะ รูปอะไรนะ รูปที่วิวอะค่ะ วิวไทยแลนด์ Happy Birthday พี่ก๊อตอะค่ะทำแบบยิ้มแบบอมฟัน
เนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ยิ้มแบบอมฟันแบบไม่ให้เห็นฟัน no ที่ you รูปวิวอะวิว birthday อะที่
เนี่ย
you ยิ้มแล้ว you พยายามเก็บฟันอะ
เขาไม่ได้เก็บนะเขาทำปกติแต่หน้าเขามันแบบมันเลยดูแบบเก็บ <coughs> ช่วยกดแชร์ไลฟ์ด้วยนะ
พี่ก๊อตไม่เข้าใจคำว่ายิ้มอมฟันค่ะทุกคน
กด Open TikTok
ไอชี่ให้ของขวัญอะไรพี่ก๊อตเหรอคะไม่ไม่บอกค่ะ
ใช่ผม
เพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าไม่เพราะว่าเป็นความลับ พี่อ่ะ พี่อ่ะแกล้งหนูแหละเขาบอกว่าสะบัดผมอีกสี่ทีคนจะมาดู
ทำสิ
<laughs> เขาเขาโกหกหรือเปล่าอ่ะ เขาต้องโกหกแน่ๆเลย แมรี่ชอบพี่ริชี่นานแล้วขอบคุณนะคะ โอ้ยพี่วินนี่ ค่ะแล้วพี่วินนี่บอกว่าจะซื้อมะขามน็อบ ถ้าอะไรสักอย่างพี่ชินนี่ได้ไปซื้อมะขามน็อบหรือยังคะ แต่ละคนเล่นใหญ่เลยอ่ะ
พี่ก๊อตจะเดินกี่นาทีครับตอนนี้พี่ก๊อตเดินไปได้ ทั้งหมด
ขอขนมฝากคุณน้องไปอร่อยมากค่ะขอบคุณนะคะพี่เป็นคนฝากมาให้ใช่ไหมคะ
ประมาณ กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงละ ผมจะเลิกเดินตอนสามทุ่มนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยด้วยนะคะที่มางานแล้วก็
ไม่รู้กี่นาทีแล้ว เดี๋ยวแบตจะหมดแย่แล้ว
ส่งกำลังใจมาให้ก๊อตด้วยนะคะ อุ้ยบอกกันแดง
ระวังนะ
นี่พี่วินนี่บอกว่าจะซื้อ
กำลังชงชาเย็นที่ทานครับ
มะขามสิบห้ากัน ถ้า
เยี่ยมมากครับถ้าหมดเมื่อไหร่ก็
เรียก ไม่เลีย
เข้ามาอุดหนุนได้นะครับกดที่ตะกร้าได้เลยนะฮะเพราะใน TikTok มีส่วนลดทุกวันนะครับ
ใช่ค่ะทุกคน เป็นคนผมฟู
นะกดที่คูปองด้านบนนะฮะแล้วก็กดตะกร้าด้านล่างได้เลย คิวเราเสร็จสามทุ่มนะ
ตอนนี้สี่สิบแปด
เดี๋ยวร้านข้าวเราปิด
ร้านข้าวเราปิดกี่โมง
ไม่รู้ครัวปิดกี่โมงอ่ะ
ไว้อันนี้ stop อีกแล้วอ่ะ
เอา แต่ร้านข้าวน่าจะปิด
งั้นจะยืนนิ่งๆแล้วนะ
ไปยืดตัวสิไปยืดตรงนั้นน่ะแล้วก็ไลฟ์
นี่เป็นคำตอบที่ปล่อยผมช่วยมาก เดี๋ยวว่าจะไปตัดผมอยู่นะคะเพราะว่า อันเนี้ยมันเป็นทรงตอนตัดผมบ๊อบก็เลยยังไม่ได้ไปไล่ผมเลยค่ะ
ไปไลฟ์ต่อนะครับถ้าแบตหมดครับเดี๋ยวจะไลฟ์ต่อ
อาจจะต้องไปไล่ผมให้มันเป็นทรงสำหรับผมยาวสักหน่อย
แทนกินอะไรครับก็เมนูเดิมๆครับผมชอบกินกะเพรา
แฟนน้องลิชี่ตัวจริงหล่อมากค่ะเจอที่งานเมื่อวานว้ายขอบคุณนะคะ
อะไรเหรอ
เขาบอกอยู่ตัวจริงหล่อมากเจอที่งานเมื่อวาน
เขารู้ตัว
ดูหน้าสิคะ บอกแล้วว่าอย่าไปชมเขาเยอะ
เราต้องถ่อมตัวถูกไหมแต่เราขี้เกียจถ่อมตัว
มัน ไม่ต้องถ่อมตัวก็ได้แต่ว่าอย่าหลงตัวเองแค่บอกว่าขอบคุณครับก็พอแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อ คนทักเยอะอ่ะทำตัวไม่ถูกอ่ะ
พี่หมีทำไมต้องเป็นคนแบบนั้น
คนไปเรื่อย
ไม่ใช่หมีหมีเหมือนเป็นคนเพิ่งหล่ออ่ะถ้าเราแบบเป็นคนหล่อเราก็ต้องแค่แบบขอบคุณครับ
ไม่หรอกแต่เกิดแล้ว
ใช่เราบอกขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ หลงเลยพี่ไม่ติด
อีกสิบนาที
พี่ก๊อตเขากำลังรับมือกับความหล่ออยู่ค่ะ
แต่ตอนนี้รับมือความเหงา
หนูหนูกำลังสอนให้พี่ก๊อตรับมือกับความหล่อเพราะว่าหนูเป็นคนที่หล่อมาตั้งแต่เด็ก หนูชินมาก เอาแล้วติดเชื้อแล้วมิวเขาพูดไปพูดมาเขากลายเป็นชมตัวเองเหมือนยูแล้ว <laughs> นี่ตัวจริงก็สวยเคยเจอที่อีเกียหู เจอหนูที่อีเกียเหรอคะ อืมอืม
โอ้ทุกคนไม่พูดอะไรเลยเนี่ย
เขามีความมั่นใจในตัวเองมาก
นี่ก็เลย ชากล่องเล็กมีกี่ซองครับ
เขาเขาเป็นคนตลกค่ะทุกคน
ชากล่องเล็กมีทั้งหมดสิบสองซองนะครับราคาสามห้าศูนย์นะครับกล่องใหญ่สามสิบซอง
เขาชอบชอบเล่นมุก หนูเหมือนการ์ตูน
แปดห้าศูนย์แนะนำซื้อกล่องใหญ่ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีส่วนผสมต่อได้เยอะมากๆนะครับกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะฮะชาช่วยในเรื่องอะไรช่วยเรื่องระบบขับถ่ายนะครับกินแล้วก็จะขับถ่ายง่าย
หนูเหรอคะหนูหนูเหรอหนูเหมือนการ์ตูนเหรอ ปากแห้งมากเลย
มากๆนะครับทุกคน
ใช่ค่ะทุกคน
ลองดูครับ นะฮะกดตะกร้าด้านล่างได้เลยแล้วก็มีกาแฟนะครับกาแฟ
ช่วงนี้ปากแห้งนิด
ดริป
นิดหน่อยค่ะ
เราเองนะฮะราคาสองห้าศูนย์นะครับเก็บคูปองส่วนลดแล้วก็กดสั่งซื้อด้านล่างได้เลยดูรีวิวรอสิ
เก็บคลิปคุกคลิป
เก้านาที ดื่มชาลิชี่สองตา
จืดจืด เอ๊ะเอ๊ะ เป็นหวัดเหรอคะไม่ได้เป็นค่ะแต่ว่าเป็นภูมิแพ้แล้วช่วงเนี้ย เวลาฝนจะตกอ่ะจะชอบ เหมือนแบบคันจมูกคันตาอะไรค่ะเหมือนไม่รู้ว่าเกิดจากความชื้นในอากาศหรือเปล่า เป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะเหมือนถ้าวันไหนฝนจะตกอะไรเงี้ยก็จะไมเกรนขึ้น แม่ก็จะรู้แล้วว่าอากาศครึ้มๆต้องเตรียมไปรับที่โรงเรียนละเพราะว่าไมเกรนขึ้นแน่ๆ แล้วก็เป็นคนแบบว่า เป็นไมเกรนหนักมาก แบบหนักมากจนแบบต้องรับกลับบ้านเพราะไม่งั้นจะปวดหัวจนอาเจียนจะทำอะไรไม่ได้ค่ะ ริชชี่มีละครให้ดูอีกเมื่อไหร่ ตอนนี้จะมีซีรีส์นะคะน่าจะตัดต่ออยู่เดี๋ยวจะมาบอกนะคะเป็นซีรีส์ ฉายที่ วี ที วี Original ถ่ายที่แอป วี ที วี นะคะ ซึ่ง จะ ใช่หน้าผากเป็นผดค่ะทุกคน เหมือน ไม่เหมือนช่วงนี้เป็นภูมิแพ้ก็เลยจะแบบ วาย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ห่วยมาก อยากเป็นคนที่กินอะไรก็ได้แล้วก็จะไม่อ้วน มีบทละครหรือซีรีส์ที่ส่งมาน่าสนใจยังครับณตอนนี้เหรอ ยังครับ แต่ มัน กำลังเวทอยู่ครับมันก็มีแหละกำลังเวทอยู่ยังไม่ถึงกับแบบศูนย์เลย ต้องไปตัดผมอีกไหม อืมก็ถ้าซีรีส์มันปิดทันได้ในเดือนนี้ก็ ไม่ต้องตัดแล้วว่าจะไว้ยาวเนี่ยทุกคน เมื่อวานไปเก็บโปรเจกต์กับคุณน็อปใช่ไหมคะใช่ครับ